สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อคุณย่ามาหาแล้วไม่ได้บอก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย ไหนวันนี้ย่ากลับมาบ้าน มีใครคิดถึงย่าหรือเปล่านะ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมเอ่ย เออโจ what's up โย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 ไปโยไปโยไป จุ๊กกรู ว้าวว้าวว้าวตึง มีใครอยู่ไหม พ่อซวยแล้วย่ามา ถ้าเกิดย่ามาเห็นสภาพหนูในสภาพ ถ้าเกิดย่ามาเห็นสภาพหนูในตอนนี้แล้วก็ ย่าไม่รับหนูแน่ๆ ดูสิพ่อ หนูไม่ไหวแล้วอะ ย่ามาแล้วพ่อทำไมไม่บอกกันเลยอะ พ่อจะไปรู้ไหมล่ะถ้าเกิดพ่อรู้พ่อจะบอกอยู่ดอกหน้า แต่พ่อไม่รู้ไงว่าย่าจะมาวันนี้ย่าไม่บอกว่าจะมาวันไหน ดูสิพ่อ ทำไงดีล่ะทีนี้ ไปเปิดเลยเดี๋ยวย่าจะรอนาน มาถึงหนูรู้เลยว่าย่าต้องบ่นแน่ๆ สวัสดีค่ะคุณย่า โตป่านนี้ละ โตเป็นละ หมาเลียตูดยังไม่ถึงเลยแม่งแต่งตัวอะไรเนี่ย มารับย่าทั้งทีดูการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวนี้ไม่ได้เลย อะไรกันเนี่ยสองพ่อลูกคนนี้ เฮ้ยย่าแม่ครับสวัสดีครับ สองคนนี้ทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยฮะ ไม่มีใครตักเตือนใช่ไหม ต้องให้ฉันมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยใช่ไหม เปล่าครับแม่ ทำไมพาลูกแต่งตัวอย่างนี้ ฉันมานะ ฉันบอกแกแล้วว่าฉันจะมาวันนี้ ทำไมถึงไม่พาลูกแต่งตัวดีๆ ดูพากันแต่งตัวดิ หมายังเลียตูดยังไม่ถึงเลยนี่ แต่งตัวเหมือนเด็กอายุ9 ขวบไปได้ โหแม่ครับ วันหนึ่งผมก็มาสังสรรค์กับน้องกับลูกอะนะ วันเดียวเอง โอ้ยเหม็น เหม็นเหงื่อ ไปไกลๆ ไหน ย่าขอดูห้องเราสิซวยแล้วพ่อไม่ได้จัดห้อง ห้องที่ย่าจัดให้แต่ก่อนอยู่ไหนนะ แล้วย่าค่ะอย่าเพิ่งค่ะ ไม่ไม่ไม่ย่าจะไปดู นี่เหรอ นี่ไง <gasps> Oh my god ฉันขอเป็นลมได้ไหมเนี่ย ปูจ๋าทำไมเราแต่ง ปูจ๋าต้องได้คุยกัน ปูจ๋าทำไมเราถึงทำห้องที่ย่าจัดให้รกได้ขนาดนี้ฮะ และหนีแล้วเด้อจ้า รับบ่ได้เด้อจ้า ย่าทีนี่ด่า บ่นฉันทีนี่แก่โคตรไวเลย โอ๊ยไปละไปละ ไม่อยากฟังคำย่าบ่น เฮ้ย ชิงหนีก่อนละเด้ อย่าจัดห้องให้ดีๆทำไมไม่จัด หลานหายไปไหน ไปไหนก็ไม่รู้ครับแม่ หนู นางบินไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มีมารยาทสอนลูกยังไงฮะ โทษครับแม่ ฉันจัดห้องให้มันดีๆนะทำไมโอ๊ยโอ๊ยแม่แม่แม่ยุ้มหัวผมทำไม โอ๊ยไม่ไหวละฉันกลับดีกว่าพอว่าจะให้ วันนี้ฉันว่าจะมาให้ตังค์แสนล้านหนึ่งไม่มีใครมาเอาพอเถอะพอ ทนไม่ไหวละพอแม่ครับอย่าเพิ่งไปกลับมานี่ก่อน เงินล้านหนึ่งฉันหายวับไปกับตา เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย